กับเนท่านประธานสภา,าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมอนุรักษ์ตั้งบรรทินนนสมาชิกสภา,าผู้แทนรัษฎรจังหวัดมุกดาหารเขตหนึ่งพักเพื่อไทยท่านประานครับผมขออภิปรายงบประมาณปี2564ผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าท่านอาจจะนั่งฟังอยู่ที่ไหนสักแห่ง นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดนียผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและเป็นประโยชน์กับทุกทกท่านนะครับเรื่องแรกที่ผมจะพูดนะครับท่านก็คือเรื่องท้องถิน่นเหตุที่ผมพูดเรื่องท้องถิน่นก็เนื่องจากว่าท้องถิ่นนั้นเป็นองค์กรนี้เป็นมือเป็นไม้ของทุกรัฐบาลครับคิดอะไรไม่ออกก็บอกท้องถิ่นครับเกิดปัญหาน้ําท่วมเกิดอุทกภยัยเกิดอะไรต่างๆท้องถิ่นช่วยเหลือหมด แต่วันนี้ท้องถิ่นมีปัญหาผมจะกราบเรียนเข้าเนื้อหาเลยนะครับว่ามีปัญหาเรื่องอะไระท้องถิ่นนั้นตั้งว่าประมาณปี2503นั้นเมื่อตั้งแต่เดือนสิงหาปี2162ก็เหมือนรัฐบาลน่ะครับเพราะตั้งงบประมาณก่อนหนึงปีนะครับปีประมาณ64ก็ตั้งแต่แต่สิงหา63อย่างนี้แหะครับเหมือนกันเมื่อท้องถิ่นตั้งว่าประมาณแล้วเนี่ยก็ามาเจอนโยบายของรัฐบาล ไปออกกฎหมายครับออกกฎหมายลดภาษีท้องถิน่นช่วยขึ้นสไลด์ให้ด้วยครับนะครับสไลด์ที่สองที่สามนะครับครับก็คือรัฐบาลนะไปออกกฎหมายลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลงร้อยละเก้าสบซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่11มิถุนา 2,163ซึ่งไรายได้ที่รัฐบาลไปออกกฎหมายนี้เป็นรายได้หลักของท้องถิน่นท้องถิ่นมีไรายได้ไรายได้หลักอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือจัดเก็บเองอีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาลจัดเก็บให้เมื่อรัฐบาลไปออกกฎหมายลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลงร้อยละเก้าสิบเป็นปัญหากับท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้แหละที่เกิดปัญหาเวลามีปัญหาอะไรก็ให้ท้องถิ่นไปดําเนินการแต่เวลาจัดงบประมาณกับให้ท้องถิ่นน้อยมากแล้วก็เกิดปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ท้องถิน่นตอนนี้เนี่ยท้องถิ่นจะไม่มีเงินรายจ่ายประจําในไตรมาสสุดท้ายของปีหกสามนี้นะครับทั่วประเทศนะครับท่านฉะนั้นสไลด์ถัดไปครับก็คือ เมื่อรัฐบาลออกกฎหมายลดภาษีเสร็จทั้งกระทรวงการคลงังก็ให,ให้ให้ท้องถิ่นนั้นแก้ปัญหาโดยการให้นำเงินสะสมไปใช้ที่จริงเงินสะสมของของท้องถิ่นมีทุกเทศบาลมีทุกอ,อบทอแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยรัฐบาลก็สั่งให้ให้ท้องถิ่นนั้นนำเงินสะสมไปแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดจากโควิดทุกท้องถิ่นก็ใช้ เงินที่สะสมไว้นี่ไปแก้ปัญหาตามรัฐบาลสั่งพอต่อมาเรื่องที่3ก็รัฐบาลจัดเก็บงบรา,าสาีได้น้อยลงก็เนื่องจากผลกระทบจากโควิดก็ทำให้รายได้ท้องถิ่นลดลงเพราะรายได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นรัฐบาลจัดเก็บให้ฉะนั้นส,สิ่งที่ผมกล่าววันนี้เป็นปัญหาแล้วก็ทางกระทรวงการคลังแก้ปัญหาโดยการให้นําเงินสะสมไปใช้เงินสะสมมีอยู่ก้อนเดียวครับ แต่ให้ใช้ไปหลายอย่างเหลือเกินตอนนี้ท้องถิ่นจะไม่มีเงินจ่ายค่าเงินเดือนค่าตอบแทนรายจ่ายประจำในไตรมาสสุดท้ายนี้ครับฉะนั้นผมขอเสนออย่างนี้ครับรัฐบาลสล i d e ถัดไปครับผมขอเสนอให้จัดสรรงบประมาณปี2564ชดเชยให้กับท้องถิน่นทั่วประเทศนะครับ S <S <an> เนื่องจากเงินสะสมต่างๆได้ใช้ไปตามคําสั่งของรัฐบาลแล้วก็คือไปแก้ปัญหาผลกระทบจากโควิดฉะนั้นท้องถิ่นทั่วประเทศมีทั้งหมด7,851แห่งหากรัฐบาลไม่แปรยติแล้วก็ไปไป,ไปนำเงิน1,000 0ล้านเนี่ยครรวมแล้วเป็น1,000 0ล้านนะครับที่จะที่จะแก้ปัญหาให้กับท้องถิ่นได้ผมทราบว่าทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้แจ้งเรื่องนี้ไปที่กระทรวงการคลังแต่กระทรวงการคลังแจ้งว่า ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนหนึ่งหมื่นล้านผมก็การาบเรียนผ่านท่านประธานสภาไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาเห็นใจท้องถิน่นไม่นั้นแล้วนี่ท้องถิ่นจะไม่สามารถดําเนินกิจการของท้องถิ่นได้ท้องถิ่นจะขาดสภาพคล่องครับท่านแล้วก็จะทําให้การบริหารงานท้องถิ่นทั่วประเทศเกิดปัญหาทันทีนะครับฝากท่านประธานสภาไปถึงท่านานายกรัฐมนตรีได้โปรดพิจารณาเรื่องนี้นะครับเรื่องที่สองครับ สไลด์ตัดไปครับเรื่องที่สองเรื่องสนามบินมุกดาหารเพราะเหตุใดผมถึงพูดเรื่องนี้ผมกาบเรียนว่าเรื่องสนามบินมุกดาหารนั้นได้ศึกษาความเป็นไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้บอกว่ามีาปัญหาเรื่องที่ดินตอนนี้เรื่องที่ดินผมเองก็ได้ประชุมร่วมกับจังหวัดเมื่อวันที่22มิถุนาที่ผ่านมาก็มีความเห็นตรงกันนะครับทั้งกรรอทั้งจังหวัดเห็นตรงกันว่าเอาตามผลการศึกษาก็คือเอาที่ ที่ตามผลการศึกษาออกมานะครับฉะนั้นเนี่เหตุที่ผมทําไมถึงเสนอสร้างสนามบ,บินมุกดาหารมีเหตุผลอย่างนี้ครับสไลด์ต่อไปครับมุกดาหารนี่เป็นเมืองหน้าด่านที่จะทําเศรษฐกิจให้กับประเทศมากมายนะครับเป็นเมืองที่อยู่บนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกหรือเรียกว่าเวกนะครับฉะนั้นเส้นทางเส้นนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ย พัฒนาแล้วก็คืออําเอร์แม่สอดนะครับเป็นต้นทางมุกนาหารอยู่กลางทางครับฉะนั้นเนี่ยเหตุที่ขออย่างนี้เพราะว่ามีข้อมูลจังหวัดครับในในใน,ในหน้าถัดไปครับข้อมูลจังหวัดปี2562นะครับมีการค้าชายแดนทั้งหมด200กว่าล้านส่งออก118,000ล้านนำเข้า1 1 3 0 0 0ล้าน ฉะนั้นมุกดาหารได้เปรียบดุลการค้าปีละ15,700ล้านบาทการท่องเที่ยวเนี่ยมีประชากรมีนักท่องเที่ยวไปมุกดาหารประมาณ2ล้าน1แสนคนเฉลี่ยต่อหัวพันละหัวละพันเบาทมีมูลค่า3 5 7 0ล้านบาทต่อปีสุดสรุปแล้วแปลว่ามุกดาหารเนี่ยมีรายได้ที่นำเข้าประเทศปีละ19,300กกว่าล้านบาท จึงมีเหตุผลที่ควรจะมีสนามบินเพราะมุกดาหารเองก็เป็นเขตสิรธิพิเศษเช่นเดียวกันนะครับหน้าถัดไปครับผมขอแค่นี้ครับปี64เนี่ยของบประมาณ25ล้านบาทเท่านั้นนะไปทำา e EIA เพื่อจะทำสนามบินต่อไปแล้วก็บูร่าการสร้างสนามบิน3,500ล้านาทเท่านั้นเองฉังนั้นเมื่อรัฐบาลสนับสนุนให้เรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ3,500ล้านบาทก็ ให้3ปีไม่ได้ให้ครั้งเดียวนะฮะปีละพันล้าน3ปีนะครับเป็นการผูกพันก็ประมาณ3ปีซึ่งมุกดาหารเองก็ทําเศรษฐกิจเข้ากับประเทศมากมายตามที่ผมกล่าวมาแล้วฉะนั้นกาวเรียนท่านไปถึงท่านประธานสภาและไปถึงท่านน,นายกัฐมนตีนะครับช่วยกรุณาพารณาเรื่องสนามบินมุกดาหารด้วยครับเรื่องสุดท้ายครับคือถัดต่อไปครับเรื่องโครงการสร้างทางรถไฟ รถไฟสายบ้านไผ่มหาสนาคาม 101, ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารนะครมนมสไลด์ถัดไปครับท่านจะเห็นว่าทั้งประเทศเนี่ยมีรถไฟทั่วหมดแล้วเหลืออีสานกลางที่เดียวนะครับที่ไม่มีรถไฟฉะนั้นโครงการนี้มีมีที่มาอย่างไรสไลด์ถัดไปครับโครงการนี้มีมาตั้งแต่ปี2509ท่านประธานคิดดูครับ50กว่าปีมาแล้วนะครับ ฉะนั้นผมเองมีโอกาสเป็นกรรมธิการงบประมาณเมื่อปี2555และผมเองก็ได้ได้ขอเสนอของบประมาณ200ล้านบาทโดยรวบรวมสสหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสารคามจังหวัดมุกดาหารนครบนมยโสธรเข้าชื่อกันของบประมาณ200ล้านบาทในในครั้งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกไปประชุมครมสัญจรที่อุดรธานี ก็ได้รับงบประมาณ200ล้านบาท200ล้านบาทนี้สำรวจแนวเส้นทางรถไฟแค่นั้นเองนะครับเมื่อสำรวจแนวเส้นทางรถไฟเสร็จปี2556ก็ได้ค่าก่อสร้าง42,000ล้านครับแต่มาหลังจากนั้นปี57ก็เกิดอุัติเหตุทางการเมืองพอปี2559กระทรวงคมนาคมเสนอแผนต่อคลมคสช ก็ต้องขอบคุณคลรมคอ,อสชอนะครับด้วยความจริงใจนะครับว่าทางคอสชอเองก็ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดาเนินการต่อนะครับเมื่อปี59ก็เสมอ,เส,มอเสนอคลรมคอ,อสชอเสร็จปี2องพอคลมสมัย mm, ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานี่แหละก็อนุมัติให้สร้างในวงเงิน66,848ล้านถ้าลองคิดดูครับปี56 42,000ล้านม,มาปี62 เป็น66,848ล้าน6ปีเพิ่มขึ้น24,000ล้านเฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ400ร้อยลล้าน, 4, ลานครับท่านถ้ายิ่งสร้างช้ายิ่งจะแพงนะครับผมกล่าบเรียนท่านประธานไปถึงท่านนายกนะครับท่านเห็นความสําคัญในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าท่านคงจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าผมจะขออะไรสไลด์ถัดไปครับ <im it> เมื่อสร้างเสร็จแล้วนี่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้ง5จังหวัด ขอนแก่นสารคราม1 0อเอมุกดาหารยะโสธรนครพนมนะครับทั้งหมด5้าล้านกว่าคนที่จะได้รับประโยชน์จากอันิสง์จากรถไฟเส้นนี้ผ่านเจ็ดสบตำบล19บเาอำเภอ6จังหวัดนะครับท่านลองคิดดูว่าจะเกิดเศรษฐกิจมหาศาลแคแ่ไหนสไลด์ถัดไปครับทางการรถไฟประเมินว่าจะเสร็จปี269 9 แต่ผมเกรงว่ามันจะไม่เสร็จครับก็เลยต้องผพมพูดในที่นี้นะครับฉะนั้นเนี่ยการรถไฟประเมินว่าปีห6 9นั้นจะรองรับประชาชน3ล้าน8 0 0แสนคนแล้วก็เพิ่มอีก30ปีเป็น8ล้าน3 0 0แสนคนการขนส่งสินค้าปี69ก็ได้7 0 0 0แสนตันต่อปีผ่านไปอีก30ปีก็ได้1ล้านตันต่อปีอันนี้เป็นประมาณการเบื้องต้นนะครับสิ่งสุดท้ายที่ผมจะขอในในปีนี้ก็คือตอนนี้ สาระจะไปครับอะไรสุดท้ายนี่ก็คือเป็นประมาณการของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับประมาณการแล้วว่าจะขอค่าเวรคืนก่อนนะครับตอนนี้กฎหมายอยู่ที่คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งจะเสร็จแล้วครับแต่ผมดใูในงบประมาณแล้วไม่มีค่าเวรคืนในส่วนนี้ จึงกาบเรียนท่านประธานสภาไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านก็เป็นผู้อนุมัติให้สร้างในวงเงิน60,000กว่าล้านทางผมและก็พี่น้องชาวอีสานก็ขอขอบคุณท่านนายกประยุทธ์ด,ด้วยนะครับที่ได้ให้โอกาสจะสร้างรถไฟเส้นนี้ปีนี้ขอเงินเพียงแค่180ล้านบาท เพื่อจ่ายค่าเวรคืนเพื่อจะนําที่ดินนั้นมาก่อสร้างรถไฟเส้นนี้นะครับการเรียนท่านประธานสภาผ่านไปถึงท่านนายกท่านบัญชีนะครับขอบคุณครับที่ท่านได้ให้โอกาสผมได้เรียนเรื่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวอีสานกลางขอบคุณมากครับท่านครับ <c oughs>